สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Rangers ซีซั่นสอง กับการเปิดกาช่าอีกแล้วทัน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 เอาเพลงเพลงมาเพลง อืม นะฮะ ต้องมีเพลงเปิดตัวกันนิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดกาช่าแพลตินัมห้าบวกหนึ่งกันอีกแล้วนะ แต่เป็นห้าบวกหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย อยู่ในช่วงที่มีโอกาสได้กบแดง แบบ แม็กซ์ หก ถึงแปดดาวเลย ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วพี่กูก็จะมาเปิดประมาณสัก สามรอบ เปิดสามรอบไปเลย หืม วันนี้ ป๋ามากนะ เปิดสามรอบนะคะ เก็บสะสมเพชรมาเนิ่นนานพอสมควรนะคะ มา เรามาเปิดกันดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร กดเลย มาแล้ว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  มันมาแล้วหกอัน หกอันแรกได้แก่ เฮ้ย คอสเพลเยอร์อับดุลลาเหรอ มันเป็นขั้นกว่าของอับดุลลาใช่ไหม ตัวนี้มันหน้าตาน่าเกลียดไงไม่รู้ว่าไม่ค่อยอยากได้เลยอะ แต่ก็ได้มาก็ดี ดับปี้นะคะ ตัวนี้ธรรมดามาก ไม่อยากได้มากมูล ตัวอะไร ไอ้เจ้าอิลิก้า โอ้ย ขอบอกเลยตรงนี้ว่ากุ๊กกูอ่ะไม่มีตัวอิลิก้านะคะ เออไม่เคยได้นะคะ แต่วันนี้เปิดได้แองเจิลอิลิก้าเลยอะ สุดยอดไปเลยอ่ะ ดูดิ พอเวลาจะเปิดตัวใหม่ๆนะ สังเกตดูดิ พอจะได้ตัวใหม่อ่ะ มันจะฝ้าแบบขาวๆอ่ะ นึกออกป่ะ เหมือนแบบไม่เคย ไม่เคยไง เป็นตัวที่ไม่เคย เออ มันจะแบบ เหมือน ขาวๆไปแป๊บหนึ่ง ชิชินะคะ อืม รู้สึก ยังไม่ master มั้ง เอาได้อีก คือบอกว่ายังไม่ master ก็เลยได้อีกตัว <laughs> โอเค มา รอบสอง คราวนี้เดี๋ยวจะทำตามที่น้องๆบอกก็คือ เอาตอนมันอ้าปาก ใช่ไหม แล้วกดเลย นะ อ่ะแล้วกด Tranny Brown นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้ภายในเกมนะ ก็คือเล่นใน Special Stage ได้ก็ก็ดี เฮ้ย Handsome Sheep นะคะ ตัวนี้กูกูเพิ่งได้ไปจากการเล่น Special Stage เมื่อวันก่อนเองนะ แต่ได้มาก็ดีแหละ อืม Yellow เฮ้ย ไม่เคยได้ตัวนี้เลย เฮ้ย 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 มันใช่เลย สุดยอดเลย กรี๊ด โอ้ Luxury Sheep อ่ะ เฮ้ย มันเป็นการเปิด Legend Boss ตัวนี้รู้สึกจะยังไม่ master นะ อ๋อ ได้ซูเปอร์แล้วนะนะ กบแดงหกดาวด้วยนะคะ ก็โอเคนะ มาเดี๋ยวเรามากดตอนเปิดปากอีกรอบเนาะ <laughs> วันนี้เราจะกะ <laughs> วันนี้เราจะกด เราจะเปิดกาชากันสามรอบนะคะ จัดไป อ้าปาก เงียบ เปิดเลย หลุยนะคะ ก็หาได้ภายในเกมแล้วนะคะ ตอนนี้จำไม่ได้ว่า stage อะไรลองไปหากันดูนะ Legend Boss ไม่อยากได้แล้วไม่ต้องเอามา สมชายมาอีกแล้วเหรอ เบื่อ เอิ่ม รู้สึกการเปิดครั้งนี้จะห่วยมาก <laughs> เศร้าแป๊บ เฮ้ย Floating Brown เลิศ หมดละ ไปดูสรุปกันดีกว่า มาสรุปกันนะคะ วันนี้ที่เปิดกาช่านะคะ ห้าบวกหนึ่ง ไปทั้งหมด สาม ครั้งนะ ก็ได้มามี Yellow Legend Bond นะคะ มี Angel Ilica มีตัว เอ่อ ชื่ออะไรนะ Cosplayer Abdullah นะ มีชิชิสองตัว Marks Moon Dumpy ไปทางไหน อ่า นี่ มีกบแดง หก ดาวนะคะ มีแกะผมขาว มีบราวน์ เทรนนี่บราวน์นะ มี Luxury Sheep ตัวนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย มันใช่เลย แล้วก็อันที่เปิดครั้งสุดท้ายเนี่ย ห่วยมาก เออ มีเจ้า floating brown ให้มากระชุ่มกระชวยหนึ่งตัวนะคะ ก็สำหรับการเปิดวันนี้เนี่ย สรุปได้อย่างหนึ่ง คือที่น้องๆบอกมาว่า เฮียกูจะต้องเปิดตอนที่มันอ้าปาก แล้วก็รีบกดเลย กูเนี่ย กดตอนมันอ้าปากแล้วกดเลยเนี่ย สองครั้งหลังนะคะ ก็คือครั้งที่ได้อันเนี้ย ครั้งเซตสองเนี่ย มันเลิฟมาก คือมันดีมากอะตัวมันดีมาก แต่ทำเหมือนกันเลยนะ กับครั้งที่สาม แต่ดูตัวสิ อื ม มันก็มันก็ไม่ได้แย่แต่แบบอืม <laughs> แสดงว่าสูตรเนี้ยไม่สามารถใช้ได้ในความเป็นจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะ เรามาเปิดกาช่าให้ดูกันแล้ว แล้วก็บอกได้เลยว่าสูตรการเปิดเนี่ย ไม่มีผลหรอก มันขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เปิดในช่วงนี้นะคะ ก็ลองไปเปิดกาช่ากัน เพราะว่าในช่วงนี้มันมี ตัว Ranger ที่เป็น Limited Edition เนี่ย อย่างอีริก้านะคะ มีเอ็ดเวิร์ด แล้วก็มีฮาโลวีนโคนี่มาให้เปิดกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะจ๊ะ เปิดได้ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน วันนี้กุ๊กกูลาไปแล้ว บ๊ายบายจ้า <laughs>